สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่สุขคนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินหอยเชอรี่ยักษ์ราดน้ำจิ้มครับพี่น้องมื้อนี้ครับเด้อหน่วยใหญ่ๆนี่ครับหัวใหญ่ๆครับ <laughs> ใส่พริกได้หลายครับแก้มกับมะระขี้นกพร้อมครับมื้อนี้พี่มะระขี้นกก็กำลังพอดีครับเนี่ยได้มาจากร้านดอกจานครับงามๆกับบักทั่วเนี่ยนะครับผักกาดขาวเนี่ยเอ้านี่น้ำจิ้มสูตรบ่าวท้าวบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องมึงนะครับเพราะว่าหลายคลิปได้เฮ็ดให้พี่น้องมึงแล้วนะครับพูนะอันถ้วยบักใหญ่ครับเอามานี่เพื่อบ่บ่พอก็สิได้ตักใส่เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนพี่น้องเอามาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับจิ้มออกก็สิได้เอาตาออกน้ำ <coughs> บ่แม่นตาบ่าวท้าวเด้ <laughs> ตาหอยตาหอยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยพุ่นนะหน่วยใหญ่ๆโอ้นัวครับพี่น้องเดี๋ยวโอ้หน่วยนี่บ่าวท้าวเอาตาออกแล้วกินยากจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยหน่วยใหญ่ๆเอาลงน้ำจิ้มอีกจังหน่อยพูนะอืมหยดติ่งๆเลยพี่น้องเอ้ย <coughs> อืมกรุบๆดีครับเนาะเอาหัวมันจิ้มเข้ามาหน่อยให้พี่น้องเห็นน้ำ <laughs> กรอบดีขนาดหอยเลยอืมคุณนะอืมพี่น้องเอ้ยสิคือกันกับหอยปังนะครับเบิ้งหอมชีพันมือคักพี่น้องอืมแม่งหลายครับอืม มึง โอ้พี่น้องเอ้ย พูดนะ หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง เบิ่ง เอาตามออกก่อนพี่น้อง โอ้กินยากแน่เนาะ ว่าสิพี่น้องเบิ่งแบบงามๆนะครับ <laughs> เอาคุยลงไปโลด อืม อืม เอาตาก่อนพี่น้อง <laughs> มีตา ก็ว่าหากินตามันสิเมาครับ โอ้ พูดนะ อืม อืม โอ้ หน่วยคือส่งหยาบแต่ <laughs> ไป <laughs> โอ้ย เราเท่ากับว่าจิ้มมาโหลดเนาะอืมอยากให้พี่น้องเห็นหน่วยมันใหญ่ๆนะครับ อุ้ย พูดนะ ออกมาอันบักใหญ่นึง เบิ่งเราเท่าตามออกกันเลยพี่น้องเด้อ นี่ครับตามที่หม่องนี้เอาให้พี่น้องเบิ่งนำ นี่ครับ อยู่หม่องข้อมันตรงนี้ครับ เพิ่นว่ามันเมาครับ คันบ่ออกมันเมา นะ โอ้ หน่วยใหญ่พี่น้องเลย โอ้ เต็มคำเลยครับ อืม อืม พูดนะปากมันพี่น้อง ปากไงเลย อุ้ย เอา <laughs> เอา บี บีเอาตามออกน้ำพี่น้อง เอา นะ หัวนี่หัวใหญ่ๆเอาให้พี่น้องมึงก่อน ใกล้ๆครับ <laughs> อืม ยังมีก็ได้ อืม ซ่อมบ่าวท้าวไปเลยเจอหอยใหญ่ เจอหอยยักษ์ หอยใหญ่เชอรี่หอยเชอรี่ใหญ่ อืม อืม เดี๋ยวบ่าวท้าวจิ้มออก จิ้มออกให้เบิดก่อนพี่น้องโอ้แมงมีก็ได้ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อติงลุกดิกลุกดิกอยู่ มีตอม <coughs> โอ้ย มี หลายคักงาม โอ้หน่วยคือหัวใหญ่เลย โอ้ยพี่น้อง แกะก่อนแกะก่อน บ่วงเนี่ยครับแกะโหลด โอ้ยนะ พูดนะขนาดเอาบ่วง เบิ่งเด้อหัวนี่พี่น้องโอ้ย ตามออกก่อน คันบ่ออกมันสิเมากัน โอ้ เอา บ่าวท้าวคำใหญ่คำเดียวบ่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ย อื้อคุณน่ะซ่อมจนง้อ <laughs> โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคุณน่ะ อืม กรุบกรุบดีครับ อืม นะ น้ำ น้ำเจียวน้ำต้มพอไหม น้ำนัว ต้องใส่มือลุยครับมันนี่ ย่านเต็มดีดใส่ตามันแหละ เอาหัวมันออกน้ำ หัวมันเป็นดำๆอุ้ย เอาลงแช่ไว้พี่น้อง มีไข่ความเหลืองๆนี่โอ้ กินไข่กัน สิบ่วิ่งหว่าลงมานี่ นี่ครับเอาหัวมันออกดำๆนี่ เพิ่นว่ามันสิเมานำตัวนี้ครับ บ่าวท้าวก็บ่เคยเมาจักเทื่อเมาหอย พี่เมาเหล้าเมา เบียร์โอ้ก็บ่ค่อยปานใดครับเพราะว่า บ่ค่อยได้กิน โดนๆครับ กินเทื่อนึง กูนะ เอา หัวมันออกไปแล้วพี่น้อง จัดการสดเลยแล้วครับประเทศ เพื่อ ไม่ อืม เหนียวเหนียว ใครล่ะ เอ้า เบิดล่ะ <laughs> เหลือสองหัวหนู <coughs> ส่วนก้นหอย เขาเอิ้นว่าส่วนขี้หอย <laughs> แซ่บคือกันครับส่วน อืม หวานๆจังหน่อย มันสิบ่กรุบๆเลยครับ อืม นี่ก็ได้ เดี๋ยวจังมือสิต้ม ต้มเอียนครับต้มเป็ดปลาไหล ต้มเป็ดปลาไหลสู่พี่สู่น้องกินครับ พี่น้องก็สิว่าบ่ได้กินน้ำได้เลยเนาะนั่งเบิ่งมา <laughs> แม่น ส้อมก็จนงอ <laughs> งอเบิดเลยพี่น้อง อืม เอาเบิดก่อนนะผัก โอ้ อืม ครึ้มมากคือฝนสิตกครับมืดเลย <laughs> อืม ไม่พี่น้องเบิ่ง <laughs> ของไอ้เด้ ทั้งหน่วย สิบหน่วย โอ้นะ เบิ่ง สิบหน่วยกรุบๆพอดีครับแกมกับมะระขี้นกแน่หลายอย่างผัก น้ำจิ้มตี้ครับพุ่นน่ะอุ้ยยังถ้วยบางไงสูตรบ่าวท้าวแต่บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าหลายคลิปนะครับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแล้ว นะครับก็เอาไปลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเอา มื้อนี้นะครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ที่เก่านะครับหลังจากมื้อวาน บ่ได้อัพคลิป <laughs> ติดภารกิจครับพี่น้องมามื้อนี้ ได้บักหอยมานะครับมากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับฝากคือเก่าครับคลิปนี้มักกะไลถือใจกระแจบ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ